เข้าใจซะนะ เรียกบาบลูกับเมียเขากลับมาเถอะ ฉันขอละ
ฉันเชื่อใจเธอ ฉันให้งานสำคัญกับเธอ แล้วเธอทำแบบนี้เหรอ ทำให้ฉันต้องขายหน้าแล้วก็เสียชื่อต่อหน้าคนอื่น เอาเพชรนี่ไป ห่อเอาไว้ให้ดีล่ะ แล้วเอาไปส่งกับมือคุณอากาวานด้วยนะ เข้าใจนะ ไป แม่ สิทธาโรชนีไปกันเถอะ เราสายแล้ว พอใจแล้วหรือยังล่ะทำให้สามีฉันต้องขายหน้าฉันคิดว่าเธอน่ะเป็นคนดี เขาน่ะอยากจะให้เธอได้ชนะใจดีๆแต่ว่าเธอทำอะไร เขาน่ะจะต้องเสียใจมากแน่ๆแต่ว่าฉันผิดตรงไหนคะหุบปากเลย อย่ามาทำเป็นพูดดีกับฉันนะ เธอน่ะทำให้ทุกอย่างเสียเรื่อง วันดีๆก็ต้องเสียเรื่องหมดเลย รีบไปจากที่นี่ซะ ไปให้ไกลๆเลย
โอ้พระเจ้า เราพยายามโทรหาแล้วส่งข้อความกันแล้วแต่แม่ไม่ตอบเลย แม่ต้องรอเรานานแน่ๆเลย
แม่ผิดหวังในตัวเรามากแน่ๆ ไม่งั้นแม่คงรับสายเราไปแล้วล่ะ
โอ้พระเจ้า ถ้าวันนี้เราไม่ได้กลับบ้าน แม่คงต้องโกรธดีๆมากแน่ๆเลย เราต้องพยายามคุมสถานการณ์ให้ได้ไม่งั้นความลับของเราแตกแน่นอน ทุกอย่างจบลงแน่นอน
ที่นี่เหรอนะ หยุดรถ พวกนั้นเรียกเรามาที่นี่ทำไม
แม่
โอ้ยินดีต้อนรับค่ะดีๆ เราคิดว่าจะฉลองงานที่นี่ในชุมชนแถบนี้อีกนะ เราจะได้ฉลองแล้วก็ทำงานการกุศลไปด้วยยังไงล่ะคะ
ได้สิคะ
นี่มันเหนือความคาดหมายนะคะไม่คิดว่าคุณจะมาที่นี่ดีๆฉันเซอร์ไพรส์มากเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ ฉันก็ไม่รู้หรอกว่าฉันต้องมาที่นี่
ฉันก็ไม่รู้ว่าเป็นญาติกันนะคะเนี่ย
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมจะแนะนำตัวให้ เธอคือแม่ยายของผมเอง และนี่คือแม่ผม
ค่ะ โอ้ว้าวคุณนี่เองนะ
เห็นคุณทำงานการกุศลหลายครั้งแล้ว ให้ลูกสาวแต่งงานกับคนจน มีแต่ดีๆนี่แหละที่จะใจกว้างแบบนี้ วันนี้คุณทำตัวเป็นตัวอย่างได้ดีมากเลยนะคะคุณเป็นตัวอย่างให้กับคนอื่นที่กล้าให้ลูกสาวแต่งงานกับชนชั้นกลาง
ถ้าเราให้เขาสองคนทำพิธีด้วยกันฉลองดิวาลีด้วยกันดีไหม
นี่แม่ยาย ยืนอยู่ทำไมเล่า นักข่าวมาเยอะแล้วไปเถอะ ไม่งั้นพวกเขาจะเอาข่าวร้ายๆไปเขียนได้เนอะเข้าใจหรือเปล่าเล่าไปเถอะ ไป
เร็วเข้าไปทำพิธีกันค่ะ
โรชนี ฉันจะทำพิธีกับแม่ฉัน แล้วเธอก็ควรจะไปทำพิธีกับแม่เหมือนกัน แม่
อะไรเหรอ
บอกความจริงมานะ แผนทั้งหมดนี้เป็นของแม่ใช่หรือเปล่า
นี่คิดว่าแม่ใหญ่ลูกคนเดียวเหรอที่ฉลาดนะฮะ
<laughs> ร้ายจริงๆ
นี่ทำอะไรกันเนี่ยนี่
คุณแม่มาใกล้ๆหน่อยครับคุณแม่ใกล้อีกหน่อยครับ
เร็วเข้าเร็วเข้าโรชินีไปหาแม่สิ
เหมือนกับว่าจะเข้ากันกับญาติๆได้ดีนะคะโรชนีเหมือนจะสนิทกับแม่สามีมากกว่าแม่ของตัวเองอีก
ดีมากโรชนี เยี่ยมมากเป็นตัวอย่างที่ดีมากหลายคนบอกว่าให้เราเนี่ย รักครอบครัวสามีของตัวเองรักเหมือนครอบครัวของตัวเองแต่ไม่มีใครเนี่ยรักครอบครัวของสามีเท่าเธอเลย โรชนีเนี่ยเก่งจริงๆโรชนีจะได้ทำพิธีกับแม่ฉัน ฉันจะได้ทำพิธีกับแม่ยายของฉัน
โอ้ดีเลยเราจะได้เรียนรู้จากพวกเขานะลูกเขยแล้วก็ลูกสะใภ้น่ะต่างทำหน้าที่ดูแลครอบครัวได้เป็นอย่างดี เอานี่สิ
ครับผม
บอกมาว่าวันนี้จะกินอะไรดีฮะ
แม่เป็นแม่ผมมากี่ปีแล้วยังไม่รู้อีกเหรอ
นี่ช่างเถอะนะลูกก็ยังเป็นเด็กนะบอกมาสิ
จะให้ผมบอกกี่ครั้งกันแล้วว่าผมชอบกินอะไรอะฮะ
อ๋อใช่ไม่รู้ว่าลูกชอบกินอะไรนี่นาแต่ว่าแม่ถามไม่ได้เหรอว่าอยากกินอะไรอะฮะ
ก็จริงอะนะ
บ้าจริงๆไม่ค่ะแม่วันนี้ห้ามเข้าครัวนะมีอะไรเหรอ
ซิมรานวันนี้เนี่ยไม่ต้องเข้าครัวเลยนะ
โอ้โหโอ้โหจะอดข้าวประท้วงกันเหรอฮะ ทำไมฉันเข้าครัวไม่ได้ล่ะ โรชนีน่ะมาบ้านเราทั้งทีนะคะฉันจะไม่ยอมให้โรชนีเข้าครัวหรอกนะใครจะทำอาหารเช้ากันล่ะถ้าเราไม่เข้าครัวกันเองฮะ
อันนี้เราจะทำอาหารเช้าเอง อ๋อมันเป็นวันสุขสันต์วันปีใหม่ วันนี้คือวันของทุกคนไปพักผ่อนเถอะนะพ่อจะทำอาหารให้เอง <laughs> ไปพักผ่อนเลย
โอเค
แต่ว่า
มาเถอะแม่มานี่เถอะเดี๋ยวผมจะเสิร์ฟให้นะมานี่มามานี่มาแม่มา
นี่ทำอะไรกันเนี่ยโอ้โหตายแล้วโอ้ย
เดี๋ยวผมเสิร์ฟให้แม่เองนั่งเงียบๆไม่ต้องทำงานนะเข้าใจไหม
ก็ได้
ขอพูดอะไรหน่อยนะ ไอเดียเมื่อวานของแม่เนี่ย
นะ
มันเยี่ยมมากเลยทุกคนเนี่ยฉลองดิวาลีด้วยกันเนี่ย
อืม อืม
พวกเขาฉลองกันโดยที่ไม่รู้ตัวเลยด้วยซ้ำอะนะ
ใช่รู้ไหมสิทธิ์ ตอนแม่รู้ว่าดีๆน่ะไม่ให้ลูกมาที่นี่แม่น่ะหัวเสียมากแต่แม่คิดว่า แม่ไม่ใช่คุณนายคูเคราจาสักหน่อยนี่แม่ก็รวยเหมือนกันถ้าดีๆมีเส้นสายพ่อลูกก็มีเส้นสายมากกว่าเธออีก แม่ก็เลยวางแผนแบบนั้นล่ะ
แน่นอน
ขอมือหน่อยสิแล้วแม่ก็เลยลองโทรศัพท์ดูจัดงานให้ทุกอย่างดูเป็นปกติดีๆเนี่ยไม่มีทางรู้แน่ว่าเป็นฝีมือของทางคุรานานะ เจ๋งไหมล่ะสิทธิ์ ที่เราน่ะ ได้ทั้งฉลอง แล้วก็ได้ทั้งทำพิธีเทศกาลด้วยกันน่ะ
เยี่ยมไปเลย
รู้ไหมดีๆเนี่ยจำเป็นต้องให้ลูกทั้งสองออกสื่อด้วยล่ะ <laughs> นั่นแหละที่แม่ชอบ โอ้ว้าว
โอ้โหเยี่ยมมากเลย
อาหารเช้า
อือหือ เหนื่อยแล้วสินะ งั้นเดี๋ยวแม่จะป้อนให้นะ
ว้าวก็ดีนะ ผมเป็นคนนวดขาให้แม่แต่แม่กลับป้อนให้เธอ
เพราะว่าแม่รักฉันมากกว่าไง อยากจะทวงบุญคุณเหรอแม่ให้พ่อป้อนให้ก็ได้นะ
งั้นผมไปดีกว่านะ
มานี่มานั่งนี่เลย
พอแล้วค่ะแม่
อีนี่สิ
แม่จะกินอะไรคะกินนี่ไหมได้
นี่
พ่อเป็นคนทำนะคะ
ฮะ พ่อนี่จริงๆเลยนะทำอาหารอร่อยมากเลยนะพ่อ
มันคือความอินเตอร์นะระดับเนี้ยอาหารระดับ international ไงล่ะคิดว่าไงล่ะคุณแม่ เป็นไงเล่าฝีมือระดับอินเตอร์
<laughs> ก็อร่อยมาก จริงๆนะแม่ว่านะ
โอ้ ยพูดแบบนี้รักตายเลย
<laughs>
ผมไม่เข้าใจเลยนะพ่อจริงๆชอบพูดหวานตลอดเวลาไม่เกรงใจคนเป็นลูกบ้างเลยนะ โตเป็นผู้ใหญ่กันแล้วนะทั้งพ่อทั้งแม่เลยเนี่ยยังไม่เลิกหวานกันอีกเลยเนี่ยฮะ
นี่หมายความว่าไง
พ่อก็ลองคิดดูสิลูกๆเนี่ยอยู่ตรงนี้พ่อไม่อายบ้างเลยเหรออายลูกบ้างสิ
นี่เงียบไปเลย แม่
เออ
เดี๋ยวก่อนนะหนูจะเอาน้ำมาให้นะเดี๋ยวนะคะ ไม่เป็นไรลูก นี่
นี่พ่อ มีอะไรเหรอ
โอ้ นี่พ่อลืมไปเลยนะ ที่จริงแล้วเนี่ย พ่อจะไปลอนดอนนะ พ่อมีประชุมสำคัญมาก
โอ้
ดูแลออฟฟิศแทนพ่อด้วยเหรอ
นี่พ่อผมจะไปดูแลออฟฟิศได้ยังไงกันเล่าพรุ่งนี้ผมต้องกลับบ้านแล้วนะแล้วผมเนี่ยจะไปออฟฟิศพ่อได้ยังไงผมต้องทำงานให้ดีๆนะ
นี่ฟังนะสิทธิ์ พ่อเข้าใจว่าแกต้องทำอะไรบ้างแต่ว่าพ่อไม่อยู่นะถ้าพ่ออยู่มันก็ไม่เป็นไรหรอก แกดูแลธุรกิจแทนพ่อด้วยแล้วไม่งั้นใครจะทำเล่า พ่อไม่ได้บังคับให้แกไปที่นั่นทุกวันนะ แค่ไปร่วมการประชุมสำคัญก็พอแล้ว
โอเคพ่ออย่าเครียดเลยกินอาหารไปเถอะไปกินไป
ไม่เป็นไรนะแม่ แม่ไม่เป็นไรจริงๆนะ ทำไมแม่ตาดูแดงๆล่ะ รู้ไหมโรชนีเมื่อคืนแม่นอนดึกนะแล้วก็รีบตื่นเช้าด้วยก็เลยเหนื่อยหน่อยนะ
แม่ไปพักได้แล้วไป ช่วงดิวาลีเนี่ยแม่ทำงานหนักไปแล้วนะเนี่ยทำอยู่คนเดียวเลย
สิทธาตคืนนี้ฉันจะอยู่กับแม่นะ จะได้ดูแลแม่ด้วยนะ อันนี้โถเอ้ยไม่เป็นไรนะลูกนะไม่ต้องห่วงเลย แม่ก็อยากจะให้ลูกอยู่ต่อนะแต่ว่า ถ้าลูกไม่กลับบ้านไป แม่ของลูกก็จะแกล้งลูกอีก ไม่เป็นไรหรอกนะไม่เป็นไรจริงๆเดี๋ยวพักแม่ก็หายแล้วนะไม่ค่ะแม่หนูไม่อยากจะกลับนะคะ ไม่ต้องห่วงหรอกนะเร็วเข้าสิทธิ์ไปได้แล้วเดี๋ยวสายนะ
เอานี่ลูก
พ่อผมคุมอาหารอยู่ผมไม่กินของหวานนะเก็บไว้เถอะนะ
เอานี่
กินหน่อยนะ
ไม่ค่ะกินไม่ได้จริงๆอ่ะ
ช่างเถอะ
โอเคเรากินทั้งคู่นะให้พวกเขาไปเถอะไป
เอามานี่มา
โอเคไปได้
ได้แล้วไป
บายแม่
แล้วไป
บาย
bye bye ลูก bye bye
บายแม่
bye bye ลูก รู้สึกดีจังที่เด็กๆมาน่ะ ฉันอยากให้วันนั้นมาถึงเร็วๆจังเลย วันที่เราได้บอกความจริงกับโรชนีเขา ทุกอย่างจะได้ปกติสักที ลูกๆของเรา จะได้มาอยู่กับเราด้วย
เรียกผมเหรอ
เห็นถ้วยนี่ไหม
ก็เห็นนะมีอะไรอย่างนั้นเหรอ
เอาเงิน 1,000 มาหรือเปล่า
เอามาครับ จะผมจัดการให้ ใส่เลยหรือเปล่า คือวันดิวาลีจบแล้วทำไมถึงต้องระดมทุน หลังจากจบงานแล้วด้วย
ฉันเป็นคนใจบุญที่ชอบระดมทุนเหรอ เธอคิดว่าฉันจะให้อภัยเธอกับความผิดของเธอทุกๆครั้งเหรอ ฉันมอบหมายงานสำคัญให้เพราะว่าฉันเชื่อใจ แต่เธอเอางานไปโยนให้คนอื่น เราขาดทุนเสียหายครั้งใหญ่ ยิ่งไปกว่านั้นเรายังขายหน้าเสียชื่อ คิดว่าฉันจะปล่อยเธอไปเหรอ ไม่มีทาง
เออ
จากวันนี้ไป เธอต้องชดใช้ในความผิดที่เธอทำ ใส่เงิน 1,000 ลงไปเร็วเข้า ใส่ลงไป
เออ อืม อืมเออผมมีแค่1,000เอง
สิทธาจะไปไหนเวลาทำงาน เอากระเป๋าโน้ตบุ๊กไปจะไปไหนนะตอนนี้
ก็คือ เรามีของต้องส่งอะนะ ผมจะไปที่โรงงานเพื่อไปเช็คของด้วยครับ ก็เลยต้องออกไปเร็วหน่อย
แต่ว่าเครื่องเพชรมันจะเสร็จพรุ่งนี้
งั้นเหรอเออใช่ มันจะเสร็จพรุ่งนี้ แต่ผมได้รับสายว่ามีปัญหาบางอย่างเกิดขึ้นน่ะและผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่ผมคิดว่าผมจะต้องไปเช็คเองหน่อย
ได้โทรมารายงานฉันด้วย
ได้ครับ โชคดี
ตามันบอกว่ามันกำลังโกหก
มันโกหก ตั้งแต่วันแรกของปีใหม่ เลยเหรือเนี่ย มันแย่มากเลยนะครับดีๆ แย่จริงๆ
เราทำความสะอาดแล้วนะ แต่มันยังไม่หายไปเลย โทรถามแม่ดีกว่าว่าทำยังไงดี
ซิมรอน
ค่ะ
นี่คุณไม่สบายอยู่นะ เดี๋ยวผมจะทำเอง ผมจะยกเลิกทริปลอนดอน ไว้ไปที่หลังแล้วกัน โอ้
โรชนีโทรมาน่ะ ว่าไงโรชนี สวัสดีค่ะแม่ คือว่าเสื้อผ้าหนูเปื้อนน่ะ แต่มันล้างออกยากมากเลย ทำยังไงดี แม่คะ แม่ดูไม่ค่อยสบายเลยนะ นี่หนูบอกแล้วไงว่าให้หนูดูแลน่ะ สิทธัตก็บอกว่าพ่อจะไปที่ปัญจาบด้วยเพราะว่ามีธุระใช่ไหม แม่น่ะจะอยู่คนเดียวได้ยังไงกัน นี่โรชนี ไม่หนูจัดการเองนะ หนูจะไปหาแม่โอเค หนูทิ้งแม่ไว้คนเดียวไม่ได้ โรชนีไม่ต้องมาหรอกนะลูกนะ แม่น่ะแค่เป็นหวัดเองไม่เป็นไรหรอกไม่ต้องเป็นห่วงแม่หรอกนะ แม่คะหนูจะไปหนูไม่ฟังแม่แล้วนี่โรชนีโอเคบาย โรชนีน่ะ เธอจะไปที่ชุมชน เอาอย่างนี้นะฉันจะไปส่งคุณที่สนามบินก็แล้วกัน
แล้วคุณจะไปสนามบินในสภาพแบบนี้ได้ยังไง
อ๋อก็ได้สิ
แล้วใครจะดูแลคุณงั้นเอางี้นะ ผมจะบอกสิทธาให้บอกโรชนีว่าไม่ต้องเป็นห่วงดีกว่านะ
ฉันหายไข้แน่นอนทันทีที่เห็นโรชนีน่ะ ถ้าฉันปฏิเสธไปเธอจะรู้สึกแย่ เธอรักฉันมากนะคะคุณ
ก็จริงนะ
คุณนายคะ
ว่าไง
เดี๋ยวนี้คุณนายไม่ค่อยนอนที่บ้านเลยเรารู้สึกว่าคุณนายเบื่อบ้านของคุณนายแล้วซะอีกน่ะ
<laughs> จะให้ทำยังไงได้ล่ะ ก็เด็กๆชอบดึงตัวเรานี่ใช่ไหมล่ะ
มีเธออยู่บ้านเฝ้าบ้านให้เราเราจะห่วงทำไมเล่า
ใช่ ขอบคุณนะ ขอบใจมากจ้ะ
ค่ะ
นี่สิมราน
ค่ะ
ขอกอดหน่อย
นี่ทำอะไรเนี่ยเดี๋ยวก็ติดไข้หรอกนะไปทำงานได้แล้ว
คุณนี่จริงๆเลยนะ ผมเนี่ยจะไปทำงานได้ยังไงเล่าถ้าไม่ได้กอดคุณก่อนไปทำงานนะ
โอ้นี่อย่ามาใกล้นะเดี๋ยวติดไข้นะคุณ
ไม่ต้องห่วงนะไม่ต้องกลัว
<laughs>